สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วกับ channel NUENG ZEED นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมได้ทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีของงานเกษตรนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมมาในนามวีซ่าเกษตรนะครับ แล้วก็ผมมาก็จะครบปีแล้วครับ แล้วผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ของการทำงานของผมนะครับ ผมก็จะทำงานเกษตรเกี่ยวกับผักสลัดนะครับ มีสลัดเขียวสลัดแดงนะครับ ผมก็จะได้ทำเก็บ ผมก็ทำทุกอย่างนะครับ นี่ก็คือการตั้งแต่เริ่มทำเฮาส์ ปูผ้า ทำดิน เตรียมดิน ใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็ได้ทำหมดแล้วนะครับ นี่ขั้นตอนพวกนี้ผมก็ได้ทำหมดเลย เป็นผู้ชายก็จะได้ บอกตรงๆนะ ผู้ชายก็จะงานหนักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ชายเป็นงานหนัก ผู้หญิงก็เก็บผักอย่างเดียว แต่ถ้าเวลาไหนที่ต้องการคนงานเยอะก็ต้องอาศัยผู้หญิงนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายหนักหน่อย ผู้หญิงก็จะได้เก็บสลัด เก็บผักตลอดนะครับ แล้วก็ผู้ชายก็จะได้ทำงานเกือบทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่เตรียมดิน ไถดิน ไถดินผมไม่ได้ไถ มีคนไถอยู่ แต่ว่าก็จะมีพวก ตั้งแต่เพาะเมล็ด เพาะเมล็ดก็ต้องไปทำดินนะครับ ดิน ทุกอย่างอยู่กับดิน ส่วนเงินเดือนของผมก็เริ่มต้นที่เดือนละ 2,170,000 นะครับ ตีเงินไทยก็ประมาณ 50,000 กว่าๆนะครับ แล้วแต่เรทบางเวลา สำหรับใครที่อยากจะมาเกาหลีหรือว่าอยากมาทำงานเกษตรก็ต้องขอแนะนำนะครับ ไม่ค่อยอยากให้มาของเกษตรนะครับ เพราะว่ามันโดนเอาเปรียบกันเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีหนทางจริงๆ ก็แนะนำให้มาเกษตรนะครับ เพราะว่าตกเดือนหนึ่งก็ 50,000 งานเกษตรดีๆ ก็มีนะครับ ของผมก็คือถือว่าผมอยู่ ณ ตอนนี้ก็คือโนนซานครับ ผมก็ถือว่าเป็นเฮาส์ที่ผมอยู่ก็ดีนะ เป็นเฮาส์ที่ก็ใหญ่นะครับ ของผมมีประมาณเกือบ 10 เฮาส์อะ 10 เฮาส์ 10 ที่ อ่ะ 10 ที่ ที่หนึ่ง 10 กว่าเฮาส์ ลองคิดดู แล้วก็ แล้วก็ที่นี่ส่วนมากงานเกษตรนะครับที่ผมเห็น ก็จะมีพวกเขมรส่วนเยอะนะครับ ส่วนคนไทยน้อย ตรงที่ผมอยู่ก็จะมีคนไทยอยู่ประมาณ 4 คน ผู้หญิง 3 คน ผมเป็นผู้ชายคนเดียวนะครับ ของคนไทยที่อยู่ในเฮานี้ ส่วนนอกนั้นเป็นผู้หญิง 3 คน นอกนั้นเป็นเขมร เขมรนะครับ โอ้โห ล้อมรอบด้วยเขมร เขมรนี่เขาชอบมาเกษตรมั้งครับ แล้วทีนี้มันมาถึงเงินเดือนนะครับ แล้วก็เวลาหยุดนะครับ หยุดเดือนหนึ่ง 2 ครั้ง ก็ผมหยุดเสาร์เว้นเสาร์นะครับ มันก็จะหนักหน่อย แต่ก็ทำทำไปครับ แรกๆก็ปรับตัวไม่ทันก็ต้องมีท้อบ้างเป็นปกตินะ แต่ต้องปรับตัวให้เข้าให้ไวนะครับ ถ้าปรับตัวได้ก็ได้ แต่ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็คือจะงอแงแล้วก็จะท้อ อยากจะกลับบ้านนะครับ สำหรับข้อคิดสำหรับคนที่อยากจะมาเกาหลีก็ต้องรับในส่วนนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็พอที่พักของผมก็พักดีหน่อยครับ พักของผมนี่อยู่ห้องละคนนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ ก็สะอาดนี่ อันนี้คือห้องผมครับ ก็ที่พักตู้ละคนก็ดีนะครับ แล้วก็จะมีห้องครัวรวม ห้องน้ำใหม่ ห้องน้ำแยกนะครับ แต่ถ้าเป็นเกษตรส่วนมากนะ จะมีห้องน้ำตามเฮาส์ต่างๆนะครับ หมายถึงไม่ใช่ที่พักนะครับ ตามที่สวนหรือว่าเฮาส์ต่างๆนะครับ จะเป็นเฮาส์ส้วมหลุมนะครับ โอเค สำหรับคร่าวๆก็จะมีแค่นี้นะครับ คนที่อยากจะมาเกษตรก็สามารถทักหาผม แล้วก็สามารถสอบถามได้ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็อยากจะถามอะไรก็บอกมาได้ครับ เดี๋ยวผมรู้ผมจะบอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกคร่าวๆเพียงเท่านี้ สำหรับคนที่อยากมาในงานเกษตรเกาหลีนะครับ สำหรับวีซ่า E9 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ